เราแบบ support
ขาดอย่างเดียวขาดยกสูงคันเนี้ย <laughs> ถ้าจะเที่ยวแบบเนี้ย ต้องยกสูงดีสุด
เดี๋ยวทำงานทำงานพอได้เวลาพอได้เวลาพักงานแล้วก็เลยรวมตัวไปเที่ยวกันในวันนะ แต่พอเวลาเข้าหมดทำงานก็เราเข้าทำงาน พอได้พักเราก็ ไปเที่ยวด้วยกันสักครั้งใช่ไหมนานๆทีนะ คิดแบบนี้ดีกว่า สลับกันมั้งอะไรบ้าง เหี้ยลูกโตตัวเบ้อเลยสัส โอ้ไม่มีเขายังไม่มีเลยใช่ ลูก3-4 คนแล้ว